งัดหลักฐานเด็ด สัญชาติจริงหรือปลอมมา บ้านที่เกาะฮ่องกง เจมมาถูกจี้ถามปมลูกเศรษฐีรวยหมื่นล้านยังทำงานวันละ ยี่สิบ ชั่วโมงโดนงานเข้ายังจับแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าใหม่ป้ายแดงเจมมาที่หลังจากเจ้าตัวได้สร้างชื่อจากซีรีส์ชุดทางช่องสามจนดังเป็นพลุแตก ใครๆก็ต่างรุมรักผู้ชายคนนี้กันทั้งประเทศ ด้วยลุคใสซื่อไม่เดียงสาของเขามีกระแสข่าวลือว่าเจมเป็นลูกครึ่งจอมปลอม ไม่ใช่ลูกครึ่งไทยฮ่องกง เพราะหลังจากที่เขาได้ไปออกรายการ และโดยพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างสรยุทธ์ให้โชว์ทักษะความเป็นลูกครึ่งนั้น ทุกคนงุนงงปนอ้ำอึ้งกันหมด แต่พูดคำว่าสวัสดีเป็นภาษาจีนสั้นๆเท่านั้นเอง จนคุณสรยุทธ์ต้องบอกให้พูดเป็นประโยคยาวๆ แต่เจมก็พูดติดขัดไม่คล่องแคล่ว คุณคิดแล้วจึงพูดออกมาเป็นคำๆ เอ๊ะ โปรไฟล์ที่บอกเติบโตที่ฮ่องกงมันยังไงกันนะ อย่างที่กล่าวบอกไว้ในประวัติส่วนตัว แต่เจมเป็นเพียงหนุ่มเชื้อสายไทยจีนเท่านั้น แต่มีข่าวเมาที่เจมปลอมเพราะถูกผู้จัดการคนดังมือทอง เอสุภาชัย บงการจับปัดสีชวีวัน ชุบตัวใหม่ สวมรอยเป็นลูกครึ่งเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ดูเก๋ไก๋เท่านั้น งานนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงร้อนรน รีบออกโรงมาชี้แจงแก้ตัวเป็นการยกใหญ่ เจมเผยว่าไม่จริงครับ อย่างที่ผมพูดไป ผมเกิดที่เมืองไทย แล้วไปเรียนที่ฮ่องกงครับแล้วกลับมาตอนอายุ สิบหก ปี ผมเป็นคนฮ่องกงครับ เป็นลูกครึ่งไทยฮ่องกงจริง มีสองสัญชาติ ไม่รู้สึกว่าเป็นการสกัดดาวรุ่ง ก็ไม่แปลกที่คนจะคิด คนอาจจะไม่เคยเห็นผมเรียนที่นั่น ไม่แปลกที่คนที่จะคิดได้ ก็เรื่องจริง เคยไปประกวดเดอะสตาร์มาก่อน พี่เอให้ไปหาประสบการณ์ ทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้น น่าจะเป็นไปได้ มีข่าวมาจากประกวดเลยถูกเชื่อมโยง ไม่ซีเรียสข่าวพวกนี้เลย เมื่อนานมาแล้วพระเอกซุปตารุ่นพี่ณเดชน์ คุกิมิยะ สังกัดค่ายเดียวกับเอสุภาชัย ก็มีข่าวว่าเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น จนต้องออกมาเคลียร์ยอมรับว่าตนไม่ใช่ ไม่รู้เจมส์กลัวซ้ำรอยเดิมรุ่นพี่หรือเปล่า เจ้าตัวเลยออกมายืนยันชัดว่าเป็นลูกครึ่งไทยฮ่องกงจริงๆ ไม่ใช่ลูกครึ่งเก๊ตามข่าวลือแต่อย่างใด เมื่อไปสืบเจมมามีชื่อจริงว่าเจมส์อักษรัตน์กร เป็นลูกครึ่งไทยฮ่องกง มีน้องสาวหนึ่งคน ชื่อว่าวาเนสซ่า หนุ่มเจมส์เป็นลูกชายคนเดียวของคุณสมิธอัศรัตน์กร นักธุรกิจพันล้าน เจ้าของนิคมอุตสาหการอัญธานี หรือเจมโมโปลิส เมืองอุตสาหกรรมอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แถมยังมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีก เรียกว่าครอบครัวของหนุ่มเจมส์เป็นระดับมหาเศรษฐีของเมืองไทย โดยพระเอกหนุ่มเผย คือที่บ้านผมเป็นครอบครัวใหญ่ ได้ปรึกษากับที่บ้าน เวลาไปทำอะไรก็ตาม เราก็ไม่อยากให้ไปกระทบกับธุรกิจที่บ้าน ครอบครัวผมเป็นครอบครัวใหญ่มากๆ ผมก็เป็นเหมือนหลานคนหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย เรียกว่าถ่อมตัวและวางตัวดีมากเลยค่ะ